วันนี้ได้ปลามาหนึ่งตัวจ้า ปลาเทโพพี่น้อง ตัวนี้สามสี่โลพุ่นนะตัวบักใหญ่เลย ก็เลยว่าสิแกงกะทิแหมแกงกะทิแกงเผ็ดนี่ละใส่หน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มพระมารดา คุณแม่เพิ่นเฮ็ดให้ เลยว่าจะมาแกงใส่ขั้นตอนแรกนั่นล่ะก็เอาหน่อไม้ไปต้มมันจั่งบ่เหม็นโอเหม็นหืนพี่น้องต้มล้างทำความสะอาดแล้วก็พักไว้ เอาก็มาสับปลา ปลาเนี่ยก็แยกก้างแยกกระดูกแยกเนื้อ หัวนี่อย่าถิ่มเด้อพี่น้องของแท้ของอร่อยเลยหัวนี่เอาไว้ถ้าแกง หัวกับก้างเอาไว้ถ้าแกงเนื้อก็เอาไว้ถ้าลวกจิ้ม บาดขั้นตอนต่อไปเราก็มาคั้นกะทิซื้อกะทิมาแต่ตลาดซื้อมาครึ่งโลพี่น้อง ซื้อมาเราก็มา คั้นแยกหัวแยกหางเป็นหยังคือคั้นเองก็บ่ซื้อกะทิกล่องหาแนวยากให้กับของพี่น้อง ซื้อกะทิกล่องมันก็สิง่ายโพดนี่ละคั้นเอานี่ละมันจั่งแซ่บได้อรรถรส ความนัวอยู่ในขี้มือนี่ละเราก็คั้นไปนวดไป บีบไปแยกหัวแยกหาง พอคั้นกะทิเรียบร้อยแล้วเราก็มาเตรียมตัวผัดพริกแกงเลยจ้าอันนี้เทกะทิลงไปในกระทะซะก่อนเอาหัวมันเด้อพี่น้อง หลังจากนั้นก็ใส่พริกแกงพริกแกงก็ซื้อมาเศร้าบาท ปลาบ่ได้ซื้อเลยพี่น้องเพิ่นให้มา เมนูนี้ไม่กี่ตังค์ พอผัดผัดผัดไปแล้วก็ นี่ละอย่างที่เห็นเด้อพี่น้องให้มันเดือดปกปกปกแล้วเราก็เอาจังเอาปลาลงไป ปลาก็สิล้นกระทะเลยพี่น้องมันตัวใหญ่อันนี้มีแตะกางเด้บ่ได้ใส่เนื้อเด้นี่ นี่ผัดโคเล่โคเล่โคเล่ไป เติมเกลือไปรอบแรกมันจังเนื้อมันจังสินัวเข้าไปข้างในจ้ะคันบ่เติมเกลือบ่ปรุงก่อนมันสิบ่นัวเข้าไปในเนื้อมัน กระทะทรงน้อยก็เปลี่ยนใส่หม้อเลยจ้ะ แล้วก็เติมหางกะทิ ใส่หางกะทิลงไปอันนี้น้ำมันทรงน้อยแล้วก็เติมน้ำล้างกระทะละ แล้วก็โคเล่โคเล่บ่ซั้นมันสิติดก้นหม้อเราก็โคเล่โคเล่ไปปิดฝาแล้วก็ถ้ามันเดือด โอ้ยเดือดปุบปุบปุบพี่น้องมึงแน่ เดือดคัก แล้วเนี่ยก็ซิมเบิ่ง ช่วงนี้หอมหอมพี่น้อง เราก็ปรุงรอบสองใส่รสดีใส่เกลือทรงหลายเติบนี่ผงนัวขาดบ่ได้ตามไปด้วยน้ำตาลจ้า แล้วก็โคเล่โคเล่ โคเล่ดูไปก่อนแล้วก็ซิมเบิง โอเคแล้วเราก็เติมนี่พระเอกของเราพระมารดาเฮ็ดมาให้เราก็ต้องใส่ หน่อไม้ดอง ใส่หน่อไม้ดองลงไปก็โคเล่โคเล่ หลังจากนั้นก็ปิดฝาพี่น้องโอใส่ใบบักกูดซะก่อน ใส่ใบบักกูดแล้วก็ปิดฝาแล้วก็ทามันเดือดโอ้ยมาเด้อพี่น้องตักข้าวมากินนำกันเป็นตาแซ่บบ่นี่จ้ะมาเด้อมาเด้อ ฮะ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปกินกันเด้อจ้าพ้อกันหน้าคลิปใหม่เด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ